ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 29 พฤศจิกายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครบบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาในเช้าวันเสาร์ครับ ลงสนามกันทั้งหมดถึง 11 คู่ และ 3 คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องน้ำเงินในวันนี้ครับ คู่แรก Detroit Pistons เจอกับ Orlando Magic ส่วนคู่ที่ 2 ครับ Denver Nuggets ครับเจอกับ San Antonio Spurs ครับ และ 10 โมงเช้าคู่ที่ 3 LA Lakers ครับเจอกับ Dallas Mavericks ไม่เป็นการเสียเวลาครับไปกันที่คู่แรก การพบกันระหว่าง Detroit Pistons ทีมอันดับหนึ่งสายตะวันออกวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางด้าน Orlando Magic ครับ โดย Detroit Pistons วันนี้รายชื่อล่าสุดที่ส่งมาครับ ประกอบไปด้วยเคทคันนิงแฮมครับดันแคนโรบินสัน ออซ่าทอมสันครับโทเบียสแฮร์ริส แล้วก็จาเลนดูเรน โดยผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเป็นดาวรุ่งอย่างมาคัสเซสเซอร์ครับ ส่วนออร์แลนโดเมจิกวันนี้ยังคงไม่มีเปาโลแบนเคโรกับโมริสวักเนอร์ โดยผู้เล่นแม่ทัพหลักเป็นแฟรงค์วักเนอร์กับเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ครับ เสริมด้วยจาเลนซักเจ้าก้ามปูเดสมอนด์เบนครับ แล้วก็ทริสตันดาซินวา โดยออร์แลนโดเมจิกซีซั่นนี้ชนะ 11 แพ้ 8 ตอนนี้ยืนอันดับ 7 ในสายตะวันออก คู่นี้เทียบฟอร์มกันแล้วก็ต้องบอกว่าดีทรอยต์พิสตันครับดูดีกว่าเมจิกครับ แม้เกมล่าสุดจะเพิ่งพลาดท่ากับบอสตันเซลติกมาก็ตามครับ แต่ในเรื่องรายชื่อของพิสตันในวันนี้ยังไม่แน่นอนครับ ต้องรอเช็คตอนเช้าอยู่หลายคนครับหนีไปสกอร์สูง 233 น่าจะดีกว่า ช่วงหลังออร์แลนโดเมจิกเองก็เป็นบาสดุเหมือนกันครับ ไปกันต่อที่คู่ที่ 2 การพบกันระหว่างไก่ทอดเดนเวอร์นักเก็ตวันนี้เปิดบ้านบอลอารีนาเจอกับซานอันโตนิโอสเปอร์ครับ โดยนักเก็ตชนะ 13 แพ้ 4 ตอนนี้ยืนอันดับ 3 สายตะวันตก วันนี้จะไม่มีเจ้าพ่อมหาดังอารอนกอร์ดอนครับแล้วก็คริสเตียนบราวน์โดยวันนี้เดนเวอร์นักเก็ตยังคงนำโดยมหาเทพตัวดิดนิโคลาโยกิชกับเพื่อนคู่ของเขาจามาลมูเร่เสริมด้วยคาเมรอนจอห์นสันครับสเปนเซอร์โจนส์ครับแล้วก็เพตันวัตสัน ส่วนทีมเยือนสเปอร์ครับวันนี้ยังคงไม่มีอดีตดราฟอันดับหนึ่งอย่างเจ้าเวมบรีวิกเตอร์เวมบันยาม่ารวมถึงเจ้าพ่อมหาดังอีกหนึ่งคนสเตฟานคาสเซิล โดยสเปอร์วันนี้นำโดยแม่ทัพอย่างเดียรอนฟ็อกซ์ในตำแหน่งพอยต์การ์ดครับเสริมด้วยจูเลียนแชมแพกนีเดวินเวสเซลครับแฮร์ริสันบาร์แล้วก็ลุคคอนเนตเจ้ายักษ์ครับ โดยในคู่นี้ก็ต้องบอกตามเนื้อผ้าครับเดนเวอร์นักเก็ตก็ดูดีกว่าสเปอร์จริงๆครับ แต่อย่างไรก็ตามการขาดหายไปของอารอนกอร์ดอนเจ้าพ่อมหาดังครับก็ส่งผลต่อวงในพอสมควรครับเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ควรหนีไปสกอร์สูง ไปกันต่อที่คู่ที่ 3 การพบกันระหว่าง LA Lakers ครับ เปิดบ้าน Crypto.com Arena เจอกับ Dallas Mavericks โดยเกมนี้ LA Lakers ครับยังคงนำโดย King James King ตลอดกาลเลบรอนเจมส์ครับ เสริมด้วยเด็กเทพลูก้าดอนชิก ออสตินรีฟรุยฮาชิมุระครับ แล้วก็เดียนเรเอตัน แต่ในรายของ DA ครับ สถานะต้องเช็ควันต่อวันครับ ส่วน Dallas Mavericks ครับวันนี้ต้องรอลุ้นอาการของแอนโทนีเดวิสว่าจะลงสนามเป็นตัวจริงได้หรือไม่ แต่คูเปอร์แฟลกพีเจวอชิงตันเดเนียลแกฟฟอร์ดครับรวมถึงเบนดอนวิลเลียม วันนี้ก็จะลงสนามอย่างแน่นอนครับ ยังคงขาดแค่บังไครีเออร์วิงครับ ซึ่งในวันนี้ครับ Dallas Mavericks บุกมาเยือน LA Lakers ในช่วงที่กำลัง peak กำลัง top form ก็ถือว่าเป็นศึกหนักครับ แม้แอนโทนีเดวิสจะลงสนามให้กับทางด้าน Dallas Mavericks ในเกมนี้ก็ตามครับ แต่ด้วยองค์ประกอบผู้เล่นครับของเลเกอร์ตอนนี้ดูดีกว่าเยอะจริงๆครับ แถมยังเล่นในบ้าน 10 แต้มที่เปิดมาก็มองว่าสมเหตุสมผลครับ วันนี้เลเกอร์น่าจะชนะดัลลัสเป็นตัวเลข 2 หลักได้ ไปสรุปทัศนะจารย์เจทั้ง 3 คู่หน้าช่องน้ำเงินครับ คู่แรกดีทรอยต์พิสตันเจอออร์แลนโดเมจิกคู่นี้เสี่ยงมากซ้ายขวาไปสูงดีกว่า ส่วนคู่ที่ 2 การขาดหายไปของอารอนกอร์ดอนครับ เกมนี้ก็ถือว่าไม่แน่นอนครับไปสกอร์สูงอีกหนึ่งคู่ และคู่ที่ 3 เชื่อใจ LA Lakers ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ